ลูกระวัง
ไม่น่าเลย
เป็นไรกระเด็น
อะไร
แป้งเจ็บอีกแล้ววันนี้
ไข่เสีย เออเนี่ยให้ดูเนี่ย
นะอืม
หิว
มะนาวอันนี้กินได้ปะ
ได้
หิวน้ำ
ไม่เอา
แชมป์
ใบเตยนะใบเตย
ล่าสุดทำ
ใบเตยนี่เอามาจาก
มันชิ้นคำละคำลูกเออ
มาเอามา
มาไม่กินแล้วมาอิ่มแล้วเนาะ นี่ใส่
เอาเนื้อเอา
ไม่ต้องให้เต็มลูกมันจะหยดใส่พอถ้าจะกินงาเยอะเราใส่งาเยอะๆลูกเนี่ยถ้าอยากได้งาเยอะใช่ไหมหนูก็ทำแบบนี้เลยค่ะเนี่ยช้อนเนี่ยแค่นี้พอลูก ไม่ต้องใส่เยอะแค่นี้เนี่ยเราไปง่ายไง
อร่อยมาก
เออแบบสดอร่อย
ถ้าสดยกขึ้นเลย จะตั้งฉากเอาไว้มันจะตั้งนี้
มันตั้งได้เหรอ
อ่ะว่าเนี่ยไว้เลย
ไม่รู้มันตั้งได้
นั่นแหละ
เมื่อกี้อาจารย์บอกอาจารย์จะกินแบบสดแบบ
ทำสดกัน
ได้สนอร่อย
พอกินกรอบกัน
ไม่หนูว่าสดมันแบบมันอร่อย
ตัว
ใช่
คือนี่ก็ตัวด้วงเนี่ย
มันหอมมันร้อน
นี่ตัวด้วง
ใช่ใช่
อาจารย์บอกอยากกินใบเตย
อาจารย์กินใบเตยอ่ะทำใบเตยให้อาจารย์
ใบเตยพอแล้วเอาใบเตยใบเตยใบเตย
ใบเตยมา
หกเมื่อกี้มาทำไม่ได้สกปรกนะ
เออใช่ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกเราเช็ดได้เช็ดชู่มีเช็ดเลย
ไม่เราจะต้องไม่เห็น
อันนี้มาเติมทำไมอะเติมให้สีมันอ่อนลงเหรอ
แม่ใส่ให้เยอะหน่อยเพราะว่า
มันจะได้เยอะ
มันจะได้เยอะเดี๋ยวมันก็ยุบอีกไงมันก็ผสมละเดี๋ยวคนในทีเดียวเลยลูก
คุเลคุเลคุเล
นี่หวานกว่าใช่ไหม
ไหม
ใบเตยมันหวานกว่า
อยากโดนหน้ากับอันนี้ไหม
ก็ ขนาดเท่ากันนะลูกนะ ขนาดเท่ากันลูก
ชิมแล้วไม่เอาเขาชอบแบบสดมากกว่า
ชอบแบบสดมากกว่า นี่เขาทำแบบสดด้วยมาทำสดแบบขายด้วยไหมคะ
ไม่เพราะทำสดเราต้องกินเลยลูกต้องเก็บไว้ไม่เย็นพอเย็นแล้วมันจะเหนียวเหนียวนึบเลย เหนียวอันนี้กินลองกินให้เพื่อนทำนี่อ่ะ
ให้อาจารย์
นี่ไงเดี๋ยว
มันอยู่ได้
ให้อาจารย์ใช่ไหม
ทำใบเตยแล้วก็
ทำใบเตยด้วยเออใบเตยด้วย
มันอยู่